สวัสดีครับ ผมขุนเขาเองนะครับ หลายคนอาจจะไม่ทราบว่าสมองของเด็กหรือสมองของทารกเนี่ยมีเส้นประสาทที่มากกว่าสมองของผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่เนี่ยครับมีเส้นประสาทอยู่ประมาณ หนึ่งแสนล้านเส้น หรือถ้าเอาตัวเลขเป๊ะๆเลยก็คือ แปดหมื่นเจ็ดพัน ล้านเส้นนะครับ ซึ่งซึ่งเยอะมากๆ แต่เด็กครับยิ่งกว่านั้นอีกเยอะ เด็กเนี่ยมีมากกว่าผู้ใหญ่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็หมายความว่าประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่น ล้านเส้นนะครับ ซึ่งเยอะมากๆ เยอะกว่าประชากรโลกเกือบร้อยเท่านะครับ หรือร้อยกว่าเท่าด้วยในในกรณีของทารกและเด็กงั้นถามว่าข้อมูลนี้มีประโยชน์อย่างไร เราต้องรู้ครับว่ากรณีของเด็กที่โตขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่ เขามีเส้นประสาทเยอะ เพราะว่าธรรมชาติเนี่ยสร้างเส้นประสาทมาให้เกินก่อน แล้วพอเราไม่ใช้ส่วนไหนเนี่ยมันจะตัดส่วนนั้นทิ้ง ภาษาจิตวิทยาเขาเรียกตรงนี้ว่า use it or lose it หรือว่าปรากฏการณ์ pruning หรือว่าการตัด prune ก็คือเหมือนกับเล็มนะครับต้นไม้ออกแล้วเอาส่วนเฉพาะที่สำคัญเอาไว้ เพราะฉะนั้นวิธีการพัฒนาสมองของเด็กที่ดีที่สุด โดยเฉพาะเด็กตั้งแต่เกิดจนถึงเจ็ดขวบ หรือโดยเฉพาะวัย สามถึงเจ็ด ขวบนะครับ ก่อน สิบ ขวบก็ยังได้อยู่ คือให้เขาเรียนรู้สิ่งใหม่และ explore สิ่งใหม่ อยู่เสมอนะครับ แล้วก็อย่าได้หยุดยั้งเลย เพื่อง่ายว่ามีหนังสืออะไรเอาให้เขาเลยครับมีให้เขาไปเจออะไรใหม่ๆ ให้เขาไปเที่ยว ให้เขาได้คุยกับคนใหม่ๆ ที่ปลอดภัยนะฮะ ไม่เอาไปไปคุยกับคนแปลกหน้าที่ไม่ปลอดภัย แต่ว่าสิ่งใหม่ที่เขาได้เรียนรู้จะทำให้เส้นประสาทของเขาเนี่ยไม่ถูกตัดนะครับ สังเกตดูดีๆว่าเด็กที่โตขึ้นมานะครับ เป็นผู้ใหญ่ที่พูดได้หลายภาษาแบบเป็นสิบภาษาบางที หรือว่าหก ห้า หก เจ็ด ภาษาเนี่ย คือเด็กที่คลุกคลีนะครับ อยู่กับคนที่พูดภาษาเหล่านั้นตั้งแต่เด็ก อย่างเช่น พี่เลี้ยงสเปนนะครับ พ่อฝรั่งแม่ไทยนะครับ เพื่อนจีนอย่างเงี้ยก็จะพูดได้สี่ภาษานะครับ ไทยจีนฝรั่งสเปนนะครับ เพราะว่าบอกแล้วว่าเด็กคลุกคลีกับอะไรสมองจะไม่ตัดสิ่งนั้น ฉะนั้นโดยสรุปคือถ้าคุณอยากจะพัฒนานะครับ และดูแลสมองของเด็กให้ดีที่สุด อย่าหยุดที่จะให้เขาเนี่ยไปเจอสิ่งใหม่ๆ อย่าให้สมองส่วนไหนของเขาคงอยู่ ต้องให้เขาได้ใช้ส่วนนั้น เพราะว่า use it or lose it บอกแล้วไม่ใช้ก็เสียมันไปแต่ว่าถ้าใช้เขาเรียกว่า Neurons that fire together wire together เดี๋ยวแปลให้นะครับ ก็คือหมายความว่าเส้นประสาทส่วนไหนใช้ด้วยกันมันจะเชื่อมเข้าหากัน เพราะฉะนั้นลูกหรือเด็กคนนั้นจะโตขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่ที่มีเส้นประสาทเยอะหรือไม่ ฉลาดหรือไม่นะครับ มีปัญญาหรือไม่ อยู่ที่ว่าเขาเนี่ยได้เรียนรู้สิ่งใหม่อยู่เสมอหรือไม่นะครับ นั่นแหละครับคือสิ่งที่เราต้องจำไว้เวลาพัฒนาสมองของเด็กและทารกนะครับ